อ้าวสวัสดีครับ นี่เราก็มาอยู่กับนี่นะครับ ช่อง WatLove อีกแล้ว นี่ครับแมคโครกำลังจะขุดดิน ขุดดินใส่รถสิบล้อคันนี้นะครับ นี่รถโยกก็รออยู่นะครับนี่ครับผม โอ้แมคโครสีน้ำเงินนะครับกำลังจะตักดินแล้วนี่เดี๋ยวเราก็ตักดินกันเลยโอ้โหแดดร้อนมากเลยครับวันนี้โอ้ โอ้ อืม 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 อืมอ่าพอครับ เดี๋ยวมันไปทำลายถนนเขานะครับ อ่าเราต้องวิ่งน้ำหนักพอดีพอดี โอ้โห โอ้โห เทเลอร์ก็เอาแมคโครมาลงอีกคันนะครับ นี่ เทเลอร์ก็รถแมคโครมาลงอีกคันครับ อืม ปี ปี อืม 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 อืมแมคโครเดิน นะครับเดินอ้าว อ้าว อ้าว สิบล้อ วิ่งเทครับอืม อืม อืม อืม
พ่อ ลูกค้ามา
อะไรอะไร อืม อืม อ๋อ โอ้เดี๋ยวเรามาดู อี พี ต่อไปเลย